ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ກັบมาพบกับรายการ Time to Share สำหรับหัวข้อข่าวที่เราอยากจะนำเสนอในวันนี้ก็คือเกี่ยวข้องกับพิธีต้อนรับใบยั่งยืนอุทยานแห่งชาติหินน้ำหน่อเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติของสปปลาว ซึ่งพิธีแห่ใบยั่งยืนรับรองเอาอุทยานแห่งชาติหินน้ำหน่อเข้าเป็นมรดกโลกของทางด้านธรรมชาติ ซึ่งว่าจัดขึ้นในตอนบ่ายของวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ ซึ่งเริ่มแต่จุดสนามบินสากลวัดไตหาสวนประตูไซโดยมีท่านวันไซพองสวรรค์เจ้าแขวงแขวงคำม่วน ท่านจันทเนศบัวลภารัฐมนตรีกระทรวง รองรัฐมนตรีกระทรวงกสิกรรมและสิ่งแวดล้อม มีบรรดาผู้ตางหน้าจากกระทรวงที่เกี่ยวข้อง แขวงตางหน้าจากองค์การจัดตั้งสากล พร้อมด้วยมวลชนในนครหลวงเวียงจันทน์และนักกีฬาศิลปะเข้าร่วมอย่างเป็นขบวนฟอดฟื้น ท่านวันไซพองสวรรค์ได้มีคำเห็นว่าอุทยานแห่งชาติหินน้ำหน่อได้ถูกรับรองเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติแหล่งทำอิฐของสปปลาวอย่างเป็นทางการ ในกองประชุมคณะกรรมการมรดกโลกครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศส ที่ได้รับรองเอาอุทยานแห่งชาติหินน้ำหนอด ซึ่งว่าตั้งอยู่เมืองบัวลภาแขวงคำม่วนสปปลาว เป็นพื้นที่มรดกโลกแบบร่วมชายแดนกับอุทยานแห่งชาติฟองยาแกบังของ อ่ามรดกโลกทางฝั่งเวียดนามอยู่ในแขวงกวางจิของสสเวียดนาม การขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในครั้งนี้เกิดจากการรับรองคุณค่าที่โดดเด่นระดับจักรวาลของหินน้ำหน่อ ซึ่งได้แก่ภูมิสันฐานหินน้ำหน่อที่เก่าแก่และก็โดดเด่นที่สุดในอาเซียตะวันออกเฉียงใต้ ถ้ำมหัศจรรย์ ถ้ำน้ำลอดเสบังไฟ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์สำคัญที่หายากและในบัญชีใกล้สูญพันธุ์ เช่นนกกกคอคำ ขยุหรือว่าหนูหิน และกาธนีแก้มขาวถิ่นใต้ อันนี้ก็คือเนื้อในของข่าวเนาะก็คือเป็นมรดกแห่งที่สี่ของสปปลาวสำหรับหินน้ำหน่อ เพราะว่าตอนนี้ลาวรวมกันมีสี่แห่ง แห่งทำอิฐก็คือหลวงพระบาง ต่อมาก็จะเป็นทองไหหินที่แขวงเสียงขวาง และต่อมาก็จะเป็นวัดภู และต่อมาล่าสุดก็คือหินน้ำหน่อที่เมืองบุรพาแขวงคำม่วน บัดนี้เรามาต่ออีกข่าวหนึ่งก็คือเส้นทางรถไฟลาวจีนยังคงเป็นเส้นทางสายทองคำแห่งการเชื่อมโยงทางด้านเศรษฐกิจในภาคพื้นอย่างบ่หยุดยั้ง ในระยะ สิบ เดือนต้นปีตั้งแต่เดือนมังกรหาเดือนตุลาปริมาณการนำนำเข้าและก็ส่งออกสินค้าผ่านเส้นทางนี้ได้สร้างสถิติสูงครั้งใหม่อย่างน่าประทับใจ ซึ่งได้ยั่งยืนถึงบทบาทสำคัญของทางรถไฟดังกล่าวในการชุกยู้การค้าระหว่างประเทศและภาคพื้นอาเซียน อิงตามการเปิดเผยของด่านภาษีนครคุนหมิงแขวง ยูนนานของสปจีน ตัวเลขการขนส่งสินค้าผ่านทางรถไฟลาวจีนแม่นมีการขยายตัวแบบก้าวกระโดดและกับปริมาณการขนส่งสินค้ารวมทั้งหมดแม่น สี่ล้านห้าแสนหกพัน ตน เพิ่มขึ้น สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบใส่ระยะเดียวกันของปีที่ผ่านมา มูลค่าการค้ารวมสูงถึงสูงถึง ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ตื้อหยวน หรือว่าประมาณ สาม ตื้อดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลถึง สี่สิบห้าจุ จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ การเพิ่มขึ้นของมูลค่าที่สูงกว่าปริมาณการขนส่งหลายเท่าตัวก็คือ สี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่ากับ สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นว่าสินค้าที่ขนส่งมีมูลค่าที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีต่อกับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการค้าให้มีคุณภาพหลายขึ้น นับตั้งแต่เปิดให้บริการมาเป็นเวลา สี่ ปี ทางรถไฟลาวจีนได้สร้างผลงานอันโดดเด่นก็คือปริมาณสินค้าสะสมเกือบ สิบหก ล้านโตน เกือบ สิบหก ล้านโตน และมีมูลค่าสะสมเกือบ เจ็ด ตื้อหยวน ความสำเร็จเหล่านี้ได้ชุกยูให้ต่อโซ่อุตสาหกรรมและต่อโซ่การสนองในภาคพื้นมีประสิทธิภาพสูงขึ้น พร้อมทั้งส่งเสริมเรื่องของท่าแฮงซึ่งกันและกันระหว่างลาวและจีน และบรรดาประเทศอาเซียน ทางรถไฟบ่เพียงแต่เป็นสายทางขนส่งสินค้าเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องจักรหลักในการพัฒนาเศรษฐกิจและก็การลงทุนและการท่องเที่ยวของทั้งสองฝ่ายลาวและจีน และทั้งหมดก็คือสิ่งที่เราเก็บมาเล่าสู่ฟังหวังว่าท่านจะได้รับสาระดีๆสำหรับท่านที่ว่าเบิ่งรายการเฮาอยู่คิดเห็นจะได้กับสิ่งที่มานำเสนอไปก็อย่าลืมฝากไว้ภายใต้คอมเมนต์ของเฮาและข้าพเจ้าจะเข้าไปอ่านด้วยตนเองขอขอบใจ
ช่องทางที่คุณสามารถรับชมข่าวสารจาก Time to Share Studio Fanpage Time to Share Laos YouTube Time to Share TikTok Time to Share Laos Facebook สิงห์ดาลาสายลิน
อยู่เมืองลาวใช้แต่เงินกีบลาวและส่งเสริมผลิตภัณฑ์ภายใน เพื่อลดผ่อนการนำเข้าสินค้าและแก้ปัญหาเงินตรา
Subscribe for more video.